สวัสดี ครับผมแอดมิน Zoom Rayong ศูนย์สองแปดนะครับ ขณะนี้ผมรายงานสดอยู่ที่หนองหินนะครับ ทางไป ไทยน็อกเนี่ยนะครับได้มีอุบัติเหตุนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับไม่ทราบว่าล้มเองหรือว่า โดนเฉี่ยวชนนะครับ เนื่องจากว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับไม่สามารถ สื่อสารได้นะครับ ตอนนี้ก็พี่ๆอาสามูลที่กู้ภัยสยามระยองนะครับกำลังช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุนะครับในที่เกิดเหตุก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายสองรายนะครับ ตอนนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆอาสามูลที่กู้ภัยสยามระยองด้วยนะครับที่มาช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ อ่าก็เนี่ยนะครับแจ้งเตือน แฟนเพจนะครับที่จะ กำลังจะเดินทางออกจาก อ่านิคม อุตสาหกรรมที่ว่า ไทยน็อกเนี่ยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่ายูเทิร์นยูเทิร์นไทยน็อกนะครับจุดกลับรถไทยน็อกถนนสายสามหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับในที่เกิดเหตุก็ เป็นรถจักรยานยนต์นะครับ ไม่ทราบว่าล้มเองหรือว่าโดนเฉี่ยวชนนะครับ เพราะว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นอ่าชาวต่างชาตินะครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชาวต่างชาติไม่สามารถ ถามตอบได้นะครับไม่สามารถสื่อสารได้นะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายสองรายนะครับ อ่าพี่พี่อาสามูลที่กู้ภัยสยามระยองกำลังช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับก็เห็นสัญญาณไฟวาบๆนะครับ รถอะไร
แจ้งป้ายทะเบียน
เป็นรถจักรยานยนต์นะครับผมจะแจ้งป้ายทะเบียนนะครับรถจักรยานยนต์สีแดงเนี่ยนะครับ อ่าป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่สองศูนย์เจ็ดสองหมวดจังหวัดระยองนะครับ เนี่ยนะครับอ่าถ้าท่านใดเป็น นายจ้างหรือเพื่อน หรือรู้จักนะครับ หรือคุ้นเคยนะครับที่อ่าเห็นที่คนขับรถ สีน้ำเงินนะครับรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินเนี่ยนะครับป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่สองศูนย์เจ็ดสองหมวดจังหวัดระยองเนี่ยนะครับ ก็ ขอให้ไป
สปาร์คร้อยสิบห้า
เนี่ยครับเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อสปาร์ค
สีแดง
หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดู สภาพรถจักรยานยนต์นะครับ อุตสาหกรรมอะไร เนี่ยนะครับรถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยนะครับ
ไม่ไม่ไม่ใส่รถ
ระยองอินดัสเทรียล
เนี่ยนะครับ
อินดัสเทรียล
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณอ่าขาออกนิคมอุตสาหกรรมระยองอินดัสเทรียลนะครับ เนี่ยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชาวต่างชาตินะครับ ไม่สามารถสื่อสารได้รู้เรื่องนะครับ
คนคนนี้คนไทยนะ คนไทยใช่ไหมโจคนไทยเนี่ย คนไทยเนี่ย แต่ชนชนต่างชาติใช่ไหม
เนี่ยนะครับ
ไปไปไปพาลุงไปโรงพยาบาลก่อนแล้ว
เป็น มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับเป็นชายสองรายนะครับในที่เกิดเหตุ อันนี้ไปโรงพยาบาลไหนพี่
ยูเทิร์นอยู่ข้างหน้าเว้ย
ยูเทิร์นอยู่หน้า
ครับผู้ได้รับบาดเจ็บ นำส่งโรงพยาบาลนิคมพัฒนานะครับ
มีสองยูเทิร์น
เนี่ยนะครับเป็นรถ ยามาฮ่าสปาร์คเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ สีแดงคันนี้นะครับ
สุดท้ายอ่ะ สีส้มมาแรก
ก็ท่านใดรู้จัก หรือคุ้นเคยหรือเคยเห็นนะครับก็สามารถไปติดต่อได้ที่โรงพยาบาลนิคมพัฒนานะครับ
เออ
เนี่ยครับรถจักรยานยนต์สปาร์คสีแดงเนี่ยนะครับป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่สองศูนย์เจ็ดสองหมวดจังหวัดระยองเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผู้ได้รับบาดเจ็บ อยู่บนรถ กู้ภัยนะครับ กำลังนำส่งโรงพยาบาลนิคมพัฒนานะครับ เนี่ยนะครับคันนี้นะครับก็ แฟนเพจท่านใด เห็นสัญญาณไฟฉุกเฉินสัญญาณไฟวาบๆนะครับของรถกู้ชีพกู้ภัยนะครับ บนท้องถนนนะครับก็ ขอให้หลบกันนิดนึงนะครับเพื่อผู้ได้รับบาดเจ็บ จะได้นำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วนะครับ แล้วก็ขออ่าให้ผู้ได้รับบาดเจ็บปลอดภัยโดยเร็วนะครับ เนี่ยนะครับอ่าที่รถที่ได้รับอุบัติเหตุนะครับ เป็นยามาฮ่าสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ สีแดงคันนี้นะครับ
เพิ่งไปซื้อกับข้าวมาวันนี้
เนี่ยนะครับสภาพก็ น่าจะเพิ่งไปซื้อกับข้าวมานะครับมีกล้วยอยู่เนี่ยนะครับ
มีปูด้วย
ก็ในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นสองรายนะครับ นำส่งโรงพยาบาลนิคมพัฒนานะครับ ก็ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บกำลังนำส่งโรงพยาบาลนิคมพัฒนาโดยวิทยาศาสตร์มูลที่กู้ภัยสยามระยองนะครับ ก็ท่านใดเห็นสัญญาณไฟวาบๆของรถกู้ชีพกู้ภัยนะครับ หลบได้ขอให้หลบนะครับ เพื่อที่ผู้ได้รับบาดเจ็บจะถึงโรงพยาบาลโดยเร็วนะครับถึงมือหมอโดยเร็วนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ผู้รับบาดเจ็บปลอดภัยโดยเร็วนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณพี่ๆอาสามูลที่กู้ภัยสยามระยองด้วยนะครับ
รถรถ
ก็สุดท้ายนี้ผมแอดมิน Zoom Rayong ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง แปดนะครับ
รถมีหลังคา
ก็ขอจบการทำรายงานสดไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
มอไซค์ต้องใส่ต้องเอา